สวัสดีครับท่านผู้ชม กับผมตู่ตาหวาน ครับ วันนี้ก็มีหลายเรื่องราวนะครับให้ท่านมาชมกัน เพราะว่าเรื่องราวแต่ละเรื่องราวนั้นบางทีท่านก็อาจจะรู้จักกับคนดังคนหนึ่ง ซึ่งเอาเรื่องราวมาเผยแพร่แต่เราจะนำบุคคลที่ท่านไม่รู้จัก มาเผยแพร่ท่านได้ชมกันนะครับเพราะในโลกนี้มีหลายร้อยล้านเรื่องราวนะครับที่ท่านอยากจะพบอยากจะชมกันบางทีอยากจะดู ดูคนดังมามากแล้วมาดูคนที่ไม่ดังมั่งมันจะเป็นอย่างไร วันนี้ก็เช่นกันครับผมจะพาท่านมาพบกับผู้ชาย คนคนหนึ่ง ที่เดินทางด้วยความลำบากยากเข็ญกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้จนอายุป่านนี้เขาก็ยังลำบากอยู่ ชีวิตเขาเป็นไปมายังไงนะครับเราจะพาท่านไปพบกับชีวิตจริงๆของเขาเขามีนามว่าเทพบุตรสุดหล่อทำไมถึงชื่อเทพบุตรสุดหล่อมันมีที่มาที่ไปเราจะพาท่านไปพบกับเขาทันทีเลยนะครับ สวัสดีครับ
ผม
พี่เทพบุตรสุดหล่อใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมก็เคยได้ยินชื่อมานาน ได้ข่าวว่าพี่เนี่ยอยู่วงการนี้มานานชีวิตพี่นี่น่าสนใจอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
พี่เป็นคนจังหวัดไหนครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
อยู่บุรีรัมย์
ครับ
เป็นลูกชาวไร่ชาวนาธรรมดาเนี่ยนะ
ครับผม
แล้วทำไมเข้ามาสู่วงการนี้ได้อย่างไรเริ่มแรก
อ๋อสมัยก่อนคือชอบร้องเพลงครับ
ชอบร้องเพลง
ชอบ ประกวดแต่มีการประกวดร้องเพลงก็ประกวดไปเรื่อย
อ๋อแล้วก็มาทำงานไปเรื่อยทำงานไปเรื่อยประกวดร้องเพลงด้วย
ครับ ครับทำงานด้วยประกวดร้องเพลงไปด้วย ครับ
อืม ไอการเดินทางมาทำงานเนี่ยมาคนเดียวหรือมากับใครใครชัก
ก็มากับเพื่อนครับผมครั้งแรกมากับเพื่อนลงมากรุงเทพ
มากรุงเทพ
ก็ มาพักวัดจักรวรรดิ
อ๋อวัดจักรวรรดิเนี่ยนะ
<laughs> นอน
ที่มีแสงเทียนธรรมวิทย์สมัยก่อนนะอ๋อ
ครับผม ก็มาพักอยู่วัดจักรวรรดิแล้วก็
ห้างขายเทียน วัดจักรวรรดิสามปลื้ม
ครับ
โอ้
ตามปลื้มครับ
ก็แสดงว่าลำบากมามากเลย
โอ้ลำบากมากเลยครับลงมากรุงเทพครั้งแรกเลยครับ
ชีวิตระหกระเหิน ครับ ชีวิตพี่เนี่ยน่าสนใจอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
อืม แล้ว ชอบประกวดร้องเพลง
ใช่ครับ
ก็ประกวดไปทั่วเลย
ครับผม
เคยได้รางวัลที่หนึ่งบ้างไหม
ก็ตามมานอกก็ได้นะได้ก็เมื่อก่อนก็สองสามร้อยอย่างเงี้ยได้วิทยุเนี่ยที่หนึ่งทั่วทั่วไปแต่ว่ารางวัลสมัยก่อนมันน้อยครับผม
โอ้ สมัยก่อนมันน้อยเนาะ
ครับก็ไม่มีอะไรมี สองสามร้อยก็
สองสามร้อยนี่ก็เยอะนะ
เต็มที่แล้ว เยอะนะสมัยก่อนครับผม
ขนาดก๋วยเตี๋ยวยังชามละห้าสิบตังค์เลยชามละสลึงเลยใช่ไหม
<laughs> ครับค่ารถเมล์ห้าสิบตังค์เมื่อก่อนนะ
ค่ารถเมล์ยังห้าสิบตังค์เลย
ใช่ครับ
เออใช่ไหม
ครับ
แล้วพี่ก็มาอยู่แถวกับเพื่อนเพื่อนนี่เป็นคนชัก
ครับ
นำ
พาเขาเข้ากรุงเทพเลยสมัยก่อนครับ
ชักชักนำ
ชัก ชักนำ
พี่เข้ากรุงเทพมา
<laughs> ครับ
พี่ก็ไปประกวดร้องเพลงจนรู้จนมารู้จัก
ครับ กับในห้างประจวบจำปาทอง
ในห้างประจวบในปีพศอะไรครับ
ครับ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ
โอ้สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ครับ
แล้วก็ได้ข่าวอยู่วงหลายๆวง
ก็
ดนตรีลูกทุ่งมีวงอะไรบ้างครับ
อยู่กับในห้างประจวบจำปาทองได้หกเดือนนะฮะ
หกเดือน
แล้วก็พอดีในห้างแกก็ยุบวงไปผมก็เลย
อ๋อ
ร่อนเร่ไปสมัครวงดนตรีพรนารายณ์
ร่อนเร่ไปอยู่วงดนตรีพรนารายณ์
เพราะ ครับ ก็รับ
สมัยนั้นพรนารายณ์ก็มีสัญญาพรนารายณ์อะดิ
นั่นแหละก็แต่วงคือวงพรนารายณ์ของพ่อพรพรนารายณ์
มาจากปากช่องอะไรอะนะ
ครับอันนี้เขาเป็นหัวหน้าวงแต่เจ้าของวงคือพ่อพรพรนารายณ์เขาเป็นครับ
รู้จัก บ้านก็อยู่ระยองเคยไปแล้วห้องอาหารแกเปิดห้องอาหารอยู่ระยองพ่อพรนารายณ์
ใช่ใช่ ครับผม ครับครับ
มีแต่ไม้ซุ้มไม้ไผ่นั่นเลยผมเคยไป
ก็
เออ
<laughs> ก็อยู่กับพรนารายณ์ได้ ปีกว่าๆวงแกก็
ปีกว่า
เริ่มจะไม่ค่อยนั่นแหละผมก็เลยออกจาก พรนารายณ์มาอยู่วงยรักสลักใจ
ๆอ๋ออยู่วงยอดรักด้วย
ครับมาคู่กับเกรียงไกรรุ่งสยามเพื่อนกัน
โอ้โหพี่ต้องเกรียงไกรนะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้ได้ข่าวป่วยหนักเลย
<laughs> โอ้ละ
ไม่ไม่ไม่ไปดูเพชรอยู่เพชรบูรณ์อยู่เล้าเลี้ยงไก่อยู่เนี่ย
ก็เขา เขาไม่ยอมรับสายทั่วไปก็ไม่รับสายแล้ว
เขาไม่ค่อยรับสายใครหรอกตอนนี้
<laughs> เขาเขาแบบยังไงก็รู้ก็เป็นห่วงเขานะ
อืม ครับ
เพื่อนเคยลำบากเคยเดินสายวงยอรักด้วยกันก็
หลังจากอยู่ยอดรักสลักใจอยู่กี่ปีครับ
อยู่ได้ผมอยู่ได้สองปี
หรือสองปี
แล้วก็เกรียงไกรกรุงสยามก็เขาดังก็เปิดวงก็ไปกับเขาอีก
อ๋อเพราะพอ
แยกจากยอดรักไปอยู่
ตอนตอนแรกอยู่ยอดรักสลักใจด้วยกันกับเกรียงไกรกรุงสยาม
ใช่ใช่ครับ
อยู่ได้ประมาณกี่ปีนะ
ผมอยู่ได้สองปี
สองปีกว่าๆ
ครับครับประมาณนั้นแหละ
ทีนี้เกรียงไกรกรุงสยามเกิดดังชวนน้องแต่งงานขึ้นมา
ใช่ครับ
พี่ก็เลยไปอยู่วงเกรียงไกร
ครับไปด้วยกันอีกไปด้วยสายกันครับผมอีก
เพราะเพื่อนกัน ก็เลยอยู่วงเดียวด้วยกันเลยเออ
ครับผมอยู่กับเกรียงไกรกรุงสยามอีก ครับ
มันก็ดีเนาะ
<laughs> เออและ
แล้วอยู่เกรียงไกรเนี่ยอยู่นานไหม
ก็ปีกว่าๆก็ ลงวง
อ้าวทำไมล้มอ่ะ ไม่มีเพลงใหม่มา
<laughs> ก็ มันมันคือวงมันมีปัญหากันนิดหน่อยก็เลย
อ๋อ
ลงวงที่หาดใหญ่
อ๋อล้มอะไรอ่ะ
เออก็เลยต่างคนต่างกลับที่กัน
ต่างคนต่างกลับเลย
แยกย้ายกันมา ครับ
ทิ้งกันที่หาดใหญ่เลย
ทิ้งกันหาดใหญ่ผมก็กลับไปต้องตาอยู่ที่หาดใหญ่ด้วยกันสองคนก่อน
อ๋อ
แต่ผมก็เดินทางลงมากรุงเทพก่อนแล้วเขาตามหลังผมมาอีก
อืม
อืมแล้วก็ต่างคนต่างไปอย่างนี้
แล้วก็ไปยังไงต่ออีก
นี่ขึ้นวงแววมายุรา
แววมยุราที่อยู่
เออเปิดวงพอดีเลย
อยู่หลายวงเหมือนกัน
นี่ ขึ้นกับอีแวว
อืม
ครับก็ไปไม่รอดอีก
ไปไม่รอดอีกแววมยุราผูกคอตายอีก
<laughs> เท่านั้นยังก็ยัง
อ๋อยังเหรอ
ยัง นี่ ก็ไปวงยิ่งยง
อ๋อเคยอยู่วงยิ่งยงด้วย
อ่ายิ่งยงก็ก็ไปไปแจ็คบ้านโป่งทำก็เดินสายกับยิ่งยงพักหนึ่ง
อ๋อ
ครับก็ไปไม่รอดอีก
ไปไม่รอดอีก
ก็แยกย้ายกันอีก
ไอหัวหน้าวงน่ะไปรอด
อืมแต่
แต่พี่น่ะไม่รอด
ก็ก็ <laughs> ก็ลงจากวงยิ่งยงเลยอย่างนี้
เออมันจะวงยิ่งยงเลยแล้วไปไหนต่อทีนี้
ครับ นี่ทำงาน
อ๋อมาทำงาน
ทำงานแถวปากน้ำ
เกี่ยวกับทำงานอะไรทำงานอะไร
ทำงานห้องเย็นครับผม
ห้องเย็น
ห้องเย็นเป็นเครื่องไอ้ไอ้พวกไอ้ปลาแช่แช่เย็น
อ๋อตาแค่เย็นตอนพี่อยู่ในห้องเย็นเนี่ยมีใครตกใจพี่บ้างไหม
ครับ ไม่ ก็ ก็ก็มีบ้างแหละ
มีคนมีคนไปเห็นพี่แล้วตกใจ
ก็ ครับผมก็
ผีโลงเย็นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็ผมก็เฉยๆผมก็เออ
เออ แล้วก็ได้ข่าวอยู่วงสมโพธิดวงสมพงษ์
ไม่เป็นไร นี้ออกจากห้องเย็นก็พอดีสุนารีเปิดวงปีสอง
อยู่วงสุนารีด้วย
อ่าปีสองเก้า
โอ้โห
แล้วก็มาอยู่วงสุนารีเปิดวงเลยปีสองเก้า
ปีสองเก้า
ครับปีพันร้อยยี่สิบเก้า
โอ้พี่
ก็เปิดวงซ้อมวงการที่ซอยพาณิชย์นั่นแหละ
ได้ข่าวมีพี่ประทีปเนี่ยเป็นตลกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ที่นี่แหละก็มีไอ้ไอ้ไอ้ครูอะไรนะ
พี่ทีปเออจำได้นะ พี่ทีปพี่เกียรติพวกเนี้ย
ใช่ใช่
แล้วก็มีพี่แพร
ที่แพรแพร
แพรโพแก้ว
แพรพวงแก้วเป็นอนเนา
เป็นเป็นเป็นอาเน่า
เป็นอะ
เน่าหรือเน่า
อัน เน่าอันไออันเออผมไม่ได้
เออ สมัยก่อนพิธีกรเนี่ยโฆษกอะไรพวกนี้เขาจะเรียกอาเนาใช่ไหม
ครับ เป็นอนเนาเซอร์อะไรนี่แหละผมก็
อาเนาเซอร์ทำไมต้องเซอร์มันผมผมก็สงสัยเหมือนกันนะทำไมเขาเรียกอาเนาแล้วต้องเซอร์ด้วยเนี่ย
ผมก็ เออ ผมก็
เออ
ก็ติดปากกันเนาะ
ความจริงเขาก็เรียกโฆษกก็ได้
อืม
หรือว่าเรียกพิธีกรหน้าเวทีก็ได้ใช่ไหมแบบแสนรักเมืองโคราชอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่อย่างนั้น
ทำไมต้องเรียกอานงอาเนาอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบมาสงสัยนานแล้ว
อืม ครับ
ก็ถามแสนรักดูตัวแสนรักว่าทำไมพี่ทำไมเขาเรียกอาเนา โอ้แล้วแต่คนมันจะเรียก
อืมใช่ใช่
เนี่ย ใครถนัดเรียกไงก็เรียกอย่างนั้น
ครับ
ก็เลยไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องแปลไม่ต้องมีความหมายอะไรทั้งสิ้น
ครับผม
โฆษก พิธีกรอาเนานี่คือตัวตนเดียวกันจบแกบอกเข้าใจแค่นี้พอ
เดียวกันเนาะ ครับผมครับครับ
เออ แล้วก็ อยู่วงสุนารี
สุนารี
อยู่กี่ปี
ปีกว่าเหมือนกัน
อ้าวโหทำไมมันอยู่ปีกว่าทำไมไม่อยู่สักสิบปี
<laughs> ปีกว่าแล้วก็ก็แย่ๆอีก
โอ้แยกย้ายกันบ่อยเนาะ
อืมแล้วก็มาสมโพธิดวงพงษ์ทีนี้
อืม
อืมก็
ไปสมโพธิดวงสมพงษ์
พาขึ้นวงสมโพธิดวงพงษ์
ไปแยกย้ายอีก
ครับ ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชม ชีวิตของคนลูกทุ่งไม่ใช่ว่าสบายตลอดไปนะครับชีวิตของเขาก็ไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ได้ปูด้วยที่นอนไม่ได้ปูด้วยพรมแดง
ครับ
เขาเดินมาด้วยความลำบากแล้วก็ระหกระเหินเล่ร่อนวงการลูกทุ่งคนนอกเนี่ยไม่รู้อยากเข้าแต่คนในเนี่ยอยากออก คนข้างนอกไม่รู้หรอกว่านึกว่าคนอยู่วงการลูกทุ่งวงอยู่วงการแสดงเนี่ยจะสบายไม่ใช่
ครับ
เบื้องหน้าสร้างให้คนมีความสุขแต่เบื้องหลังลำบากที่สุด
ครับผม
ตอนนี้ได้ข่าวเป็นไงบ้าง กี่ปีแล้วอายุอายุปี
ก็ ตอนนี้ก็หกสิบกว่าแล้วครับผม
หกสิบกว่าแล้ว
ครับผม
เข้าวงการตั้งแต่อายุ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ครับ
โอ้พี่เสียอกเสียใจที่หนีออกจากบ้านมาเนี่ยมันมีสาเหตุใช่ไหมว่า ออกหนีหนีพ่อหนีแม่มาเลย หนีออกจากบ้านมามีสาเหตุที่ว่าพี่รู้ข่าวพ่อกับแม่เป็นผัวเมียกันใช่ไหม
ก็
ก็เลยหนีมา
อ๋อไม่ไม่ใช่ตอนนั้นยังครับ
อ๋อ อะไรล้อเล่น
เออ ครับครับครับ
แล้วก็เคยคิดจะอัดแผ่นเสียงอัดเพลงอะไรเหมือนเขาบ้างไหม
ก็ช่วงนั้นนะฮะไอ้ตอนอยู่พลรายก็ อาหมอธงชัยก็ว่าจะจะทำให้
โอ้
พอดีรัฐไปขึ้นวงจะรักซะนี่ก็ก็เลยไปเดินสาย
ก็เลยไม่ได้ทำเพลงให้เลยเขาจะทำให้อยู่แล้ววงพรนารายณ์แต่พี่ไปขึ้นยอดรักซะก่อน
ไม่ได้ทำเพลงให้เลย ใช่ ครับ ครับ
แต่ตอนนี้มีเพลงมั้งไหม
ก็มีอะไรครับมีมีอยู่
มีเพลง
มี
ทำเพลงแล้ว
ครับทำแล้วตอนนี้ทำแล้วครับ
โอเคเลยอยากจะฟังเหลือเกินว่าเป็นยังไง
ครับ
เดี๋ยวมาฟังเขาครับว่าเขาจะร้องผลงานเพลงออกมาเป็นอย่างไรเสียงของเขาจะไพเราะเหมือนตอนหนุ่มๆไหม
ครับ
เพราะว่าสมัยหนุ่มๆเนี่ยเขาฉายาเทพบุตรเสียงหวาน แล้วก็ชื่อของเขาก็คือเทพบุตรสุดหล่อ
ครับ
เอ๊ะทำไมใครตั้งชื่อให้เทพบุตรสุดหล่อเนี่ย
ชื่อนี้ในห้างประจวบจำปาทอง
ในห้างประจวบจำปาทองคนตั้งชื่อให้
ในในห้างตั้งว่าเทพบุตรบุรีรัมย์
เทพบุตรบุรีรัมย์
ครับพอมาอยู่พรรายปั๊บพอพรเปลี่ยนนามสกุลเป็นสุดหล่อ
อ๋อในห้างตั้งชื่อว่าเทพบุตรบุรีรัมย์
<laughs> เป็นอย่างนี้ เทพบุตรบุรีรัมย์
พอมาอยู่วงพรนารายณ์พ่อพรนารายณ์เจ้าของวงเนี่ย
มาเปลี่ยนเป็น ครับ
ก็เลย
เปลี่ยน
ตั้งจากบุรีรัมย์เป็นสุดหล่อ
ครับ
ก็เลย
เทพบุตร
เทพบุตรสุดหล่อโอเค
ครับ
เข้ากันเป๊ะ
ครับผม
เพราะไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครบางท่านอาจจะสงสัยทำไมถึงใช้ชื่อเทพบุตรสุดหล่อทำไมหน้าเขาไม่หล่อ
อืม
ผมจะมีมีคำอธิบายให้ฟังนะครับ
ครับ
เทพบุตรสุดหล่อหมายถึงว่าสุดแล้วซึ่งความหล่อ ใช่ไหม นั่นมันน่าจะใช่นะ
น่าน่าจะใช่มั้ง
ถึงไม่หล่อแต่น่ารักครับน่ารักจริงๆนะครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
นี่ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงจูบปากแล้วเนี่ย
อ๋อ <laughs> โอ้ไม่
อยากจะฟังเพลงชื่อเพลงอะไรครับที่ทำมา
ครับ รักและคิดถึงเสมอ
แล้วก็เพลงอะไรที่จังหวะ
เพลงรักดำคนเดียว
เมื่อกี้เนี่ย ดำคนเดียว
รักดำคนเดียวครับผม
เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะครับรักดำคนเดียวเพลงเพลงนี้อยากให้ฟังกันเหลือเกิน
ครับผม ครับ
ร้องให้ฟังสักหน่อยได้ไหม
เอาเพลงไหนดีฮะ
รักอะไรนะดำคนเดียวเนี่ย
รักดำคนเดียว
เนี่ยอยากฟังมากเลย
ครับผม
อ่ะ
คนอะไรดำได้ดำดีดำดำอย่างนี้ก็สวยดีถูกตา ดำคำช่างงามเข้าท่าปากแดงเดินมาเหมือนอีกาข้าพริก ผิวดำคมคำใช่ลายชมออกจากใจพี่ไม่ได้ตุกติก รักจริงไม่เคยคิดหลอกวันนี้ขอบอกรักไม่กาข้าพริก
โอเค
ครับผม
อ่านะครับเดี๋ยวมาฟังกันเต็มเต็มเพลงกันเลยนะครับ
ครับ คนอะไรละดำได้ดำดี ดำดำอย่างนี้แล้วสวยดีเตะตา ดำคำช่างงามเข้าท่าปากแดงเดินมาเหมือนอีกาคาพริก ผิวดำคมคำใช้ลายชมออกจากใจพี่ไม่ได้ตุกติก รักจริงไม่เคยคิดหลอกวันนี้ขอบอกรักอีกาคาพริก เป็นแฟนกับพี่ได้ไหม พี่คนง่ายง่ายไม่ใช่คนตุกติก ตกลงจะให้แม่มาขอ วันนี้แล้วเนาะเนาะอีกาคาพริก สัญญาจะรักดำคนเดียวหญิงอื่นไม่เลี้ยวไม่กระสีกระซิบ จะขอรักดำแน่วแน่รักดำจริงแท้เนาะเนาะอีกาคาพริก คนอะไรละดำได้ดำดี ดำดำอย่างนี้แล้วสวยดีเตะตา ดำคำช่างงามเข้าท่าปากแดงเดินมาเหมือนอีกาคาพริก ผิวดำคมคำใช้ลายชมออกจากใจพี่ไม่ได้ตุกติก รักจริงไม่เคยคิดหลอกวันนี้ขอบอกรักอีกาคาพริก เป็นแฟนกับพี่ได้ไหม พี่คนง่ายง่ายไม่ใช่คนตุกติก ตกลงจะให้แม่มาขอ วันนี้แล้วเนาะเนาะอีกาคาพริก สัญญาจะรักดำคนเดียวหญิงอื่นไม่เลี้ยวไม่กระสีกระซิบ จะขอรักดำแน่วแน่รักดำจริงแท้เนาะเนาะอีกาคาพริก
ก็ยังเป็นเทพบุตรเสียงหวานอยู่เพราะว่าขนาดร้องเพลงเร็วก็ยังรู้สึกว่ามันหวานนะ
มันไม่รู้
อืมมันบิ้วอยากจะตบมือแต่ว่ากลัวมือแตกมือเคล็ด
<laughs> ครับผม
ไม่ไหวเดี๋ยว
ครับ
มือเสียเพราะว่าเป็นลูกผู้ดีหม่อมแม่ห้ามตบมือแรงๆ
รอแล้ว อ๋อไปฮะตกถึงขั้นตัวแรง
<laughs> เพลงนี้ใครแต่งให้ครับ
ไอ้คุณน้องเกิ้งเกิ้งพรณภา
เออเป็น
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงแต่งเหรอ
ครับผม
โอ้ดำชื่อชื่อดำ
น้องเกิ้ง อืมรักดำคนเดียว
รักดำคนเดียว
ครับผม
แล้วดนตรีล่ะ รู้ไหมว่าใครทำ
ดนตรี อืม ผม
ไม่
คือตาดนตรีก็เขาให้มาครับผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์ประเสริฐเขาทำมาจากไหน
หรือไม่แน่ใจ ใครใคร อาจารย์ประสือทองเลิศ
ประเสริฐทองลือ <laughs> ครับผม
เอาประเสริฐทองลือเอามาให้ ก็เลยมาเป็นเพลงว่ารักดำคนเดียว
ครับ
ก็เป็นเพลงที่ดีครับท่านผู้ชม
ครับผม
น่าติดตามฟังนะครับ เทพบุตรสุดหล่อเป็นผู้ร้องรักดำคนเดียว ยังไงก็ฝากติดตามทางช่องของ YouTube ด้วยนะครับ หลายๆผลงานเพลง ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงใครก็แล้วแต่นะครับ ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับ เพลงลูกทุ่งจะได้อยู่คู่บ้านคู่เมือง เพราะเพลงลูกทุ่งเป็นรากเหง้าของคนไทยที่มิอาจลืมเลือนได้
ครับ
จงอนุรักษ์เอาไว้และก็สืบสานกันต่อไปให้ลูกหลานเรารู้ว่าเพลงลูกทุ่งนั้นคือของคนไทยอย่างแน่นอนไม่ใช่ของใคร
ครับผม
ขอบคุณวันนี้ขอบคุณที่เทพบุตรสุดหล่อนะครับที่มาให้ข้อมูลต่างๆสำหรับวงการลูกทุ่ง
ครับผมครับครับ ครับผม
แล้วก็
ครับ
ขอบคุณนะครับเอกอัธรินสตูดิโอแห่งนี้ด้วยนะครับ ต้องการที่จะอยากจะตัดต่อเพลงหรือว่าจะทำวิดีโอเกี่ยวกับประวัติของท่าน ทำ เอ็ม วี เพลงต่างๆ หรือว่าจะมาอัดเพลงที่นี่แล้วแต่ท่านนะครับ ติดต่อมาได้เลยกับคุณเอกอัธรินตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม